สวัสดีครับคุณผู้ชม Tips and Tricks for You คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีคัดลอกข้อความในรูปภาพโดยไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มนั่นเอง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับเข้าไปที่ Gallery ปึ๊บ แล้วไปดูในส่วนของรูปภาพนะครับผมปึ๊บ นี่ครับเดี๋ยวผมจะทำการคัดลอกข้อความในรูปภาพนี้นะครับผมโดยไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มแต่ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มแต่อย่างใดนะครับเอาโอเค ออกจากหน้าจอนี้ไป แล้วมาที่หน้าจอ Home นะครับ มาที่ในส่วนของแถบค้นหาของ Google นะครับ ให้มาแตะตรงนี้ฮะสัญลักษณ์ที่คล้ายๆกล้องนี่ครับผม แตะเข้าไปปึ๊บ หลังจากนั้นมาแตะที่ตรงนี้ฮะที่อยู่ในแกลเลอรี่นั่นเองก็คือรูปภาพนะครับปึ๊บอ่ามาแล้วนะครับ นี่ก็คือรูปภาพที่อยู่ในแกลเลอรี่เมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าโอเค ต่อไปแตะที่ข้อความปึ๊บ หลังจากนั้นมาแตะที่ตรงนี้ฮะเลือกทั้งหมดปึ๊บ จะเห็นว่าจะมีแถบสีน้ำเงินนะครับ ครอบคลุมบริเวณข้อความทั้งหมดเลย ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะเลือกเฉพาะข้อความที่เราต้องการจริงๆนะครับ สามารถที่จะแตะในในในส่วนของปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้ฮะจะมีด้านล่างและก็ด้านบนนะครับ สามารถใช้นิ้วแตะเลือกข้อความที่เราต้องการได้เลยนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะฮะโอเค ในส่วนนี้ผมขอเลือกหมดแล้วกันนะครับผม พอเราเลือกข้อความที่ต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาแตะตรงนี้ครับ คัดลอกข้อความ แตะเข้าไปปึ๊บเรียบร้อยครับ ตอนนี้ข้อความทั้งหมดก็คัดลอกไปที่คลิปบอร์ดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ออกจากหน้าจอนี้ แล้วนำข้อความ <laughs> แล้วนำแล้วนำข้อความที่เราคัดลอกเสร็จเรียบร้อยไปยังไปวางไว้ที่ตำแหน่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ไปวางไว้ที่ตำแหน่งที่เราต้องการยกยกตัวอย่างเช่นอาจจะเช่นไลน์แล้วเราจะส่งให้เพื่อนนะครับ เราก็เข้าไปที่ห้องห้องเพื่อนเลยครับเข้าไปเลย แล้วก็มาแตะตรงนี้ค้างไว้นะครับผมคุณผู้ชมนะตรงเนี้ยแตะค้างไว้อ่าแล้วก็เลือกวางเลยปึ๊บนี่ครับข้อความก็จะมาแล้ว แล้วก็ส่งให้เพื่อนเลยปับเรียบร้อยครับ ข้อความที่เราคัดลอกมาจากรูปภาพก็ส่งให้เพื่อนแล้วเรียบร้อยตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีคัดลอกข้อความในรูปภาพโดยไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มแต่อย่างใดนะครับผม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tips and Tricks for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ